ปาดครับ ดอกบักใหญ่ ดอกกำลังบานงามๆครับนี่ ตาสะอ่อนเนาะครับ เบิ่งแหน่ ดอกบานงามๆไหมครับ ดอกแหล่ๆซะล่ะ ตัดบ่ถืกตีนเห็ดพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดตอนเช้าครับ มาเด้อครับ ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดนำครับ เก็บเห็ดม่วนๆครับ สองดอกแรกครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกำลังออกหลายครับ แต่ว่าคันมาแต่เช้าน่าจะได้เปรียบเนาะครับ กะสิได้เห็ดเร็วอยู่ครับ คันมาแต่เช้า คันมาสายๆนี่ก็ต้องมาลุ้นเอาอีกเทื่อนึงเนาะครับ ดอกตูมงามๆเลยครับนี่ โอ้ ฮอยคนมาตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ฮอยเหยียบหญ้า หญ้ามันล้ม โอ้ มันออกอยู่ซอกหินครับนี่ ดอกตูมออกอยู่ซอกหิน โอ้ หาขาพ้อหักเอาเลยครับนี่ นี่ครับมันเป็นภูขึ้นไปนี่เนาะครับสูงขึ้นไปนี่เลยครับนี่ ป่าหม่องเก่าครับ พุ่นครับพี่น้องป้าดดอกบักใหญ่ครับเลี้ยวมากครับ ป้าด ดอกแหล่ๆงามๆเลยครับนี่ โอ้ยหลอดตาคนเนาะตั้งสิเห็นนี่ดอกนี่ ป้าด เบิ่ง เอามือกลางใส่ครับ ดอกใหญ่อีหลี เอามันมีกิ้งกือนำตัวนี่ กิ้งกือ กิ้งกืออยู่ใต้ดอกครับ ปาดครับ ดอกบักใหญ่ ดอกกำลังบานงามๆครับนี่ โอ้
ช่วงนี้ก็เข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะครับ เห็ดก็ยังพอมีให้เก็บอยู่เนาะครับ บางหม้องก็เริ่มจะวายแล้วเนาะครับ
โอ้ดอกตูมดอกนี้ดอกใหญ่ครับนี่ ดอกแหล่ๆงามๆครับนี่ โอ้กิ้งกือกิ้งกือ เนี่ยมันจ่อเห็ดครับนี่ นี่ดอกนึง โอ้ดอกนั้นออกกลางเดินเลยครับนี่ มองเป็นแปลนเลยครับ กี่น้อยมันก็มีอยู่ด้วยครับนี่แต่ว่าพอเอา เอาแต่ดอกนี่นะครับ โอ้คุ้มครับคุ้ม สมกับยางขึ้นมาอยู่ครับ ปีนภูขึ้นมาเมื่อย พออังสี่กะหายเมื่อยอยู่ครับนี่ ตาสะอ่อนเนาะครับเบิ่งเนี่ย ดอกบานงามๆไหมครับ ดอกเหล่ๆซะล่ะ เคลียร์เบิ่งมีแต่ก้อนหินครับ เห็ดเทิงภูเขา มันเปื้อนอันขี้ดินครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนเนาะ คันแม่นฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่มันก็จะดอกงามอยู่ครับ หักเอาเลยครับนี่มันตัดขายากครับ ดอกมันเตี้ย ดอกแข็งๆ งามๆ ป๊าดครับ เหลียวไป อันเห็ดไคดอกตูมดอกบักใหญ่ครับพุ้นน่ะ ป๊าด ตาสะออนเนาะครับ เบิ่งแหน่ ดอกบักใหญ่ ดอกตูมแหม ตัดบ่ถืกตีนเห็ดพี่น้อง ครับ คันแม่นดอกบานนี่ก็สิดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ นี่ดอกน้อยมัน โอ้ ตาเสียดายครับนี่ นี่ไหม สองดอกนี่ เสียดาย ถืกฝนเมื่อคืนแหละครับ มันเลยเน่า แต่ว่าดอกตูมได้อยู่เด้ครับนี่ แต่ว่าได้ดอกตูมแทน ดอกบานบ่ได้ บ่เป็นหยัง นี่ครับ มันเน่าแล้ว มันร่วงแล้ว เสียดายอยู่ โอ้เหลียวบ่เห็นขามันครับ สงสัยได้หักเอาเลยครับนี่ ยังดอกแข็งๆอยู่เด้ครับ เห็ดไข่เฒ่า แต่ว่าเอาได้ครับ มันดอกใหญ่ดีเนาะ ยุงก็หลาย นี่พ้อดอกตูมอีกแล้วครับนี่ ครับ นี่ครับ สำหรับเช้านี้เนาะครับ มาสายๆ มาทีหลังเขาเจ้าครับ กะพอได้อยู่ครับ เห็ดก็ถือว่าออกหลายอยู่เนาะครับ ช่วงนี้ คนกะมาหลายคือกันครับ คนกะหลาย เห็ดกะหลาย ครับ จั่งใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่องชนะข่อยนำแหน่เด้อครับเด้อ ว่างหันกะบ่ได้เฮ็ดคลิปไปสักพักหนึ่งเนาะครับ พี่น้องเพิ่นก็ถามหา กะขอบคุณหลายๆ เนาะครับ ที่คิดฮอด ยังคิดฮอดกันอยู่ เดี๋ยวผมกะจะพยายามเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆ เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับห้องก่อนเนาะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ หมานๆ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ กลับแล้วเด้อครับเด้อ